สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้แม่น้อยจะพามา ถนอมอาหารจ้ะถนอมอาหารเนี่ยค่ะถั่วลันเตาจ้ะ แม่น้อยจะลวกไว้ ลวกไว้แช่แข็งไว้จ้ะ ถั่วลันเตาสดๆจากสวนจ้ะ อันนี้รุ่นฝักใหญ่ นี่จ้ะ ลอก ลอกเปลือกเปลือกหลังเปลือกท้องเลยจ้ะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเหนียวจ้ะ ตรงนี้จะเหนียว แล้วก็ ตรงนี้ตรงท้อง ตรงนี้ตรงหลัง แล้วแม่น้อยก็จะนี่เลยจ้ะ ลอกแบบนี้เลยจ้ะนี่จ้ะ ก็ ถ้าออกแบบนี้ก็ ผัดได้ทั้งฝักอะค่ะ กินได้ทั้งฝัก เพราะว่าอ่อนๆนะคะ เปลือกนอกนี่อ่อนๆเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ อ่อนๆ นี่จ้ะ เปลือก เปลือกไส้ หลังไส้ท้องมันนะจ๊ะ เอาออก นี่จ้ะอ่อนๆ กินได้ทั้งฝัก นี่จ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาใส่เลย เอาถั่วใส่ดูจ้า นี่จ้ะ ลวกสักแป๊บ ถนอมอาหารจ้า พอแล้วจ้ะ โดดน้ำแป๊บเดียว น้ำร้อนร้อนร้อน เอาใส่น้ำเย็นเลย เตรียมน้ำเย็นน้ำ ใส่น้ำแข็งไว้ละ แม่น้อยใส่น้ำแข็งไว้ละ นี่จ้ะ สีเขา ยังเขียวเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ พันเล็กพันเล็ก นี่จ้ะพันเล็กเอาใส่เลย พอแล้วจ้ะ พอละ ตักใส่น้ำเย็นเลย นี่จ้ะ สียัง สี เขียว เขียวเหมือนเดิมจ้ะ นี่จ้ะหลังจากลวกเสร็จ แม่น้อยนอกน้ำเย็นไปแล้วจ้ะนอกน้ำเย็นแล้วก็ แม่น้อยก็เอา ผ้ามาซุบๆแบบนี้เลยจ้ะ ซุบๆไม่ให้ ไม่ให้เปียกค่ะ ไม่ให้เปียกจะต้องเพราะว่ามันจะฝักจะติดกันนะจ๊ะ ไปแช่แข็งแล้วฝักจะติดกันเนี่ยจ้ะ ซุบๆให้ ให้พอให้ มันหมาดสักหน่อย นะคะ ใส่ถุง ใส่ถุงไว้เลยจ้า ใส่ถุงไว้ผัดตอนตอนที่ไม่มี กินไม่ทันนะจ๊ะ ของเราปลูกเองกินไม่ทัน ถนอมไว้ ถนอมอาหารไว้กินไว้ผัด ช่วงที่ไม่มี เลยจ้ะ ส่วนนี้ ฝักสดอะจ้ะ ถั่วลันเตาฝักสด แต่ว่ารุ่นฝักสดนี่เวลาเราเอาแช่แข็งก็ ต้องรีบเอามาผัดอะจ้ะถ้า ถ้าปล่อยไว้ ออกจาก ตู้แช่นานๆก็ปล่อยไว้นานมันก็จะเหม็นเขียวอะจ้ะก็ต้องรีบผัดเลย นะจ๊ะ ก็ทำไว้สองรุ่นนะจ๊ะ กินไม่ทันก็ต้องทำไว้แบบนี้แหละจ้ะ ทำไว้แบบนี้แหละ นั่นแหละจ้า ยังไงก็แม่น้อยก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า